ครับสวัสดีเพื่อนๆ YouTube นะครับ วันนี้จะมาซ่อม เกนะครับ เกน้ำมันรถ มอเตอร์ไซค์เวฟนะครับดิจิตอล นี่นะครับฟิล์มลอกครับเหมือนทีวีนะครับนี่ฟิล์มอันเก่านะครับ บางทีเขาว่าจอมันเสียนะครับอย่าเปิดให้ดูครับ เอาเปิดไฟแล้วนะครับ ไม่เห็นนะครับ เกไม่เห็น อันนี้ฟิล์มอันเก่าทีวีนะครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่เราต้องขยับองศาให้ได้นะครับ นี่นะครับเห็นแล้วป่ะครับนี่ ถ้าไม่ได้องศามันก็ไม่ชัดนะครับ แล้วก็จิ้มหมาย มากไว้ครับเราตัดใส่แล้วนะครับ นี่ถ้ามันออกไม่เห็นแล้วนะครับ ดูนะครับ ใช้ฟิล์มเศษของทีวีนะครับจอหน้าก็ได้นะครับ อันนี้ตัดเรียบร้อยนะครับผม ตัดนี่นะฮะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ตัดเรียบร้อย เดี๋ยวจะลอกกาวเลยนะครับ เดี๋ยวลอกกาวให้นะครับ ถอดไมค์ก็ไม่ยากนะครับไมค์ตัวนี้นะครับผม นี่ถอดง่ายๆนะครับเข็มก็ดึงออกนะครับแงะขึ้นไม่มีน็อตนะครับ งัดขึ้นก็หลุดนะครับเข็มไมค์นะครับ เดี๋ยวติดกันเลยนะครับ นี่ครับบางคน ต้องเปลี่ยนไมค์ว่าไมค์เสียนะครับไม่เสียครับเอาติดเลยนะครับ
มันจะมีด้านกลางกับด้านนี้นะ มีสองด้านนะ
เอาติดเลย
นี่เปิด
โอเคแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
ทีสองด้านนะ
ติด เอาเรียบร้อยใช้ได้ ฟิล์มมันเก่าบางทีมันไหม้นะครับผม ดู ใสเจียว โอเคนะครับเรียบร้อยคลิปนี้เดี๋ยวประกอบใส่เลยนะครับ ฟิล์มอันเก่าทีวีใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีไปขอร้านทีวีเลยนะครับเขาตัดทิ้งเยอะนะครับ รถใช้นานๆมันอาจจะ เก่านะครับนี่นะครับอันเดิมมัน อันเดิมมันนี่เวลาลอกออกมันจะไม่เห็นตัวเลขนะครับ ลอกออกถ้ามีคราบกาวก็ใช้ทินเนอร์เช็ดๆให้มันใสๆนะครับ ก็เหมือนใหม่เลยนะครับผม ซ่อมจอ จอ จอเกน้ำมัน รถก็ไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม รุ่นใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ